สวัสดีครับ เอฟ ซี บอศึก ทุกทุกท่านครับ หลังจากที่ผมได้ตัดหญ้าใน สวนหลังบ้านครับ ซึ่งเป็น สวนกล้วยแล้วก็สวนบกสีดา บกสีดาที่ เขาได้ปลูกไว้ตั้งแต่ ปีก่อนครับ ซึ่งตอนนี้ก็ได้ เริ่มที่จะให้ผลผลิต นะครับต้นก็ได้ จะเริ่มเติบโตขึ้นมา พอสมควรนะครับ ก็รู้สึกว่าแปลนไปหลายเติบ แต่ก็บ่ทันแล้วนะครับพี่น้องครับ หญ้าเหี่ยวหลาย หกก็หกครับ แดดก็ร้อน ต้นบักสีดาเฮาครับ ต้นก็ เริ่มสิให้ผลผลิตเริ่มได้ห่อ เริ่มออกดอกผลครับ เริ่มมีหน่วยให้ได้กิน เบิ่งดูนี่ครับ อันนี้ก็ใกล้จะได้กินแล้วแหละ ซึ่งเขาก็ได้ปลูกไว้ หลายต้นพอสมควรนะครับสี่สิบห้าสิบต้นพู้นแหละ แต่ก็ใหญ่บ่หมดดอกพี่น้อง ตายไปหลาย ต้นได้ตายก็บ่ทันได้ซ่อมแซมอยู่ แดดร้อนเป็นนายครับ แต่ก็ส่องอาศัยยามนี้แหละครับพี่น้องเอ้ย ฝนตกมาเมื่อก่อนครับช่วงสองสามมื้อที่ผ่านมานี่หมดมือหมดคืนสองสามมื้อ เฮ็ดหยังก็บ่ได้ นะเบิ่งครับพี่น้องครับ อันคือหลังเฮือนครับหลังบ้านหลังครัวครับ ปลากล้วยที่ ผมได้ถ่ายทำไปคลิปที่แล้วครับ ซึ่งเป็นกล้วยไข่ พันธุ์กำแพงเพชรนะครับซึ่ง สายพันธุ์นี้ไอ้ไส้ทั้ง จังหวัดจันทร์ ครับไอ้ไส้ทั้งจังหวัดจันทร์ไอ้ไส้ฮักครับ เพิ่นได้ เฮ็ดสวน เฮ็ดสวนทุเรียนนะครับสวนผลไม้อยู่อยู่จันทร์ สวนกล้วย สมปีผลไม้ครับทั้งภาคตะวันออกเพิ่น เพิ่นเมื่อบ้านนะครับเพิ่นก็ได้นำ หน่อมาฝาก ก็ได้ปลูกแล้วก็ทำทำการขยายพันธุ์ครับไปเรื่อยๆครับ เริ่มได้ผลผลิตหลายเติบล่ะ ครับพี่น้องนะครับแขกไปไทยมานะครับก็ได้ ได้ฝากได้ต้อนนะครับ โมเมนต์ฝากแต่หน่วยนะครับ ผู้ใดต้องการนอนะครับอยากได้นอไปขยายพันธุ์ไปปลูกครับ ก็บ่ได้หวงครับก็บ่ได้หวงบ่ได้ขาย ก็ให้ไปนะครับไปต่อยอดไปขยายพันธุ์เอา อันนี้เครือมันแก้วครับ คู่หนึ่งน้อยๆซึ่งอะไรลองปลูกเบิ้ง เดี๋ยวอีกสัก ช่วงใหญ่นึงบุเลยครับจังสิได้ลองขุดเบิ้งว่ามันสิ เป็นหัวได้หน่อยหลายส่ำใด เบิ่งครับพี่น้องครับ พื้นที่ก็บ่หน่อยเฉพาะหม้องนี้ ปลูกหลายๆบ่แม่นว่าปลูก ตั้งหน้าตั้งตาขายหรอกครับพี่น้องเอ้ย โอ้ยกินเจ้าของนั่นแหละครับ แขกไปไทยมากก็ได้ สู้กันกิน ถ้าขายก็ขายแบบแบ่งปันกัน ขายแบบเอื้ออาทรครับ เพราะให้ก็ให้ ส่วนนี้รู้สึกว่า สิพอได้อยู่สิงามอยู่ครับ บ่ตายพอต้นเลยส่วนนี้ ต้นใดที่ตายก็เดี๋ยวสิ ไปหามาเสริมเอาใหญ่ซ่ากว่าก็บ่เป็นหยัง นี่คือภาพรวมๆครับใน ป่าบักซีดาเฮา ซีดากิมจูครับบักซีดากิมจู ครับป่ากล้วยทั้งหลังเฮือนนะครับ หญ้าก็ตัดมาแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้พักก่อน ในช่วงที่พักก็ได้ เก็บภาพนะครับให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ได้เบิ่งกัน อันนี้คือส่วนหนึ่งนะครับที่ เฮาได้เฮ็ดไว้ นะครับนี่แหละคือ อ่าเป็นการเกษตรนะครับแบบ บ้านๆครับบ่ได้มีพิธีรีตองหยังมากมายนะครับ บ่แม่นเป็นโคกหนองนาคือหมู่เพิ่นเขา เฮาก็เฮ็ดตามสภาพในพื้นที่ของเฮานี่แหละ เฮ็ดไปเรื่อยๆ นะครับ เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพี่น้องครับ อ่าสุผู้สุคนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับตะไคร้ซับระฆังนะครับ <laughs> นะครับฝากเป็นกำลังใจครับบ่ได้ต้องการอย่างไรครับ อ่าเพื่อความสุข อ่าของผู้ไทยถ้ำนะครับกับ อ่าพี่น้องที่ได้เบิ่งได้แย่งนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ